ในสถานการณ์เช่นนี้นะครับหลายคนเองกำลังเครียดไม่รู้ว่าจะไปหางานที่ไหน แต่หลักสำคัญที่สุดนะฮะเวลาเราจะหางานเรารู้กระบวนการในการหางานดีอย่างไรครับ หลักสำคัญเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตรียมตัวตั้งแต่การเตรียมความพร้อมนะครับการไปสัมภาษณ์และการติดตามผล เพราะฉะนั้นเองวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการเตรียมความพร้อม ความพร้อมที่สำคัญที่สุดก็คือการเตรียมเรซูเม่ครับเรซูเม่มีความสำคัญกับชีวิตเราเรซูเม่มีความสำคัญกับการหางาน เพราะเรซูเม่จะเป็นตัวที่จะเรียกได้ว่าทำให้เขาเข้าใจเราในพื้นฐาน อย่าลืมนะครับ คนที่ไม่เคยรู้จักเรามาก่อน เขาจะมาศึกษาเรา เขาจะมาเรียนรู้เราก็จากเรซูเม่นั่นเองคำว่าเรซูเม่เหมือนกับประวัติของเรา เหมือนกับการแนะนำตัวในเบื้องต้น เวลาคนเขาไม่รู้จักจะทำอย่างไร ให้เขาเปิดเรซูเม่เรา แล้วเขารู้สึกว่าประทับใจคนคนนี้ อยากเรียกคนนี้มาสัมภาษณ์ เมื่อเขาเรียกเรามาสัมภาษณ์ เราก็เดินไปขั้นที่ 2 ก็คือการเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์ วันนี้เรามาไขปริศนากันเป็น 8 สูตรลับไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน อยากให้ทุกคนได้รับรู้อยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ เพราะการว่างงานนานๆ ไม่ใช่สิ่งดีแน่นอนครับ วันนี้มาไขปริศนา 8 สูตรลับในการเขียนเรซูเม่ให้ได้งานอย่างไวๆครับ ใครกำลังเครียดในการหางานนะครับ หลักสำคัญที่สุดต้องเข้าใจกระบวนการในการหางาน หลายคนเวลาหางานนะฮะไม่ได้ถูกรับเลือกเพราะอะไรครับ เพราะเราไม่เข้าใจเกณฑ์ในการที่จะพิจารณาว่าเขาจะเลือกเราได้อย่างไร เพราะฉะนั้นเองต้องเข้าใจกระบวนการในการหางานตั้งแต่เริ่มแรกนะครับ ก็คือการเตรียมความพร้อมของเอกสาร การเตรียมเรซูเม่การส่งเอกสาร หลังจากนั้นนะครับเราต้องเข้าใจกระบวนการของการสอบสัมภาษณ์ และสุดท้ายก็คือการติดตามผล ซึ่งการสอบสัมภาษณ์ผมก็ได้พูดได้หลายๆคลิปไว้ติดตามกันนะครับ ไปดูกันว่าการสอบสัมภาษณ์วิธีการตอบคำถามจะตอบอย่างไรให้ได้งาน และกระบวนการการติดตามผล วันนี้เรามาเจาะลึกกันครับ เป็นโอกาสดีของหลายคนที่กำลังหางาน เพราะสูตรลับนี้ไม่เคยเปิดเผยให้ใครมาก่อน และเป็นสูตรลับที่ HR ใช้ในการพิจารณาใช้ในการคัดเลือก และใช้ในการที่จะกลั่นกรองว่าคุณเป็นคนที่ใช่ในการที่จะถูกเชิญเข้ามาสอบสัมภาษณ์หรือไม่ หลักสำคัญมีอยู่ 8 ข้อ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจหรือใครกำลังหางาน หรือเพื่อนกำลังหางาน แชร์คลิปนี้ให้เขาดูกระจายคลิปนี้ให้เขานะครับ ให้เขาเห็นว่าการหางานไม่ใช่เรื่องยาก เพียงแต่เขาเข้าใจหลักของการเตรียมเอกสาร อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเองการว่างงานบ่อยๆ ย่อมไม่ดี การมีเพื่อนที่มีงานทำก็จะเป็นตัวที่ทำให้เรากับเขามีความสัมพันธ์ที่ดี เพราะต่างคนต่างมีงาน เพราะฉะนั้นเราต้องดึงกันขึ้นครับ ช่วยกันในการที่จะหางานทำให้เขาได้งานในที่สุดครับ หลักสำคัญ 8 ข้อสูตรลับไม่เคยเปิดเผย วันนี้อยากให้ทุกคนได้รับรู้ ข้อที่ เป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นจุดพลาดของหลายๆคน เพราะจุดที่ 1 เป็นเรื่องของนะรูปถ่ายชื่อนามสกุลนะใครมีรูปถ่ายต้องเอารูปถ่ายชัดๆหน้าตรงดูดีนะครับมาลงหลายคนเอารูปเซลฟี่มาฮะหลายคนเอารูปที่ถ่ายตอนกลางคืนมืดๆนะฮะเอามาลงฮะ ปรากฏว่า HR ดูแล้วไม่มั่นใจว่าใช่เราหรือเปล่าหน้าตาก็ไม่ชัดเจนเพราะฉะนั้นนะฮะรูปถ่ายเป็นเรื่องที่สำคัญถ้าเราจะถ่ายเซลฟี่นะครับก็ขอให้กล้องมีคุณภาพไปถ่ายที่แสงสว่างจ้าๆให้เห็นหน้าชัดๆเพราะเขาจะพิจารณาจากตรงนี้ไม่ต้องอายครับเพราะสุดท้ายเขาต้องมาเจอเราแน่นอนหลายคนบอกอาจารย์ไม่กล้าหนูเป็นคนที่ไม่สวยหนูเป็นคนที่ไม่หล่อเขาจ้างมาทำงาน เขาไม่ได้จ้างมาเดินแบบเขาไม่ได้จ้างมาเป็นดาราเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับว่าคุณทำงานได้หรือเปล่ารูปถ่ายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นรูปที่ถ่ายแล้วชัดดูดีจำไว้นะครับเพราะถ้ารูปคุณไม่ชัดไม่ดูดีโอกาสที่จะไม่ถูกพิจารณามากทันทีและอีกเรื่องหนึ่งหลายคนไม่ยอมส่งรูปมา ส่งเรซูเม่ไปครับแต่ปรากฏว่าไม่มีรูป เวลาคนที่เขาจะเรียกมาสัมภาษณ์เขาดูแต่ชื่อนามสกุลเขาก็ไม่มั่นใจว่าหน้าตาของเราเป็นอย่างไรนะครับถูกโฉลกกันหรือไม่เขาก็จะไม่เรียกมาใช้เรียกมาสอบสัมภาษณ์เพราะฉะนั้นรูปจำเป็นชื่ออีกครับหลักสำคัญที่สุดคือชื่อกับนามสกุลโดยเฉพาะชื่อของคนรุ่นใหม่ก็ยาวมากฮะบางคนก็ชื่ออ่านยากบ้างเพราะฉะนั้นหลักสำคัญนะฮะถ้าเราพิมพ์ก็ใช้ตัวอักษรอ่านง่ายฟอนต์ขนาดที่ใหญ่พอสมควร อย่าลืมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าคนเข้ามาสมัครงานกันเยอะในชั่วโมงนี้คนสมัครงานเยอะใบสมัครเยอะต้องเห็นใจ HR ที่เข้ามานั่งกลั่นกรองคัดกรองโอ้ชื่อคนนี้อ่านยากจังเรียกยากจังเขียนไม่รู้เรื่องโยนทิ้ง เปลี่ยนทันทีครับเพราะฉะนั้นนะฮะเราจะช่วยให้เขาทำงานง่ายก็คือการที่เราพิมพ์ตัวอักษรที่ชัดเจนหรือเราเขียนก็เขียนด้วยนะปากกาที่เห็นชัดเจนตัวขนาดชัดเจนอย่าหวัดหวัดนะฮะอย่าเขียนตัวอักษรที่ไม่สวยต้องเขียนตัวบรรจงให้เขาอ่านได้ โอเคไหมครับนะ ช่วงที่1เป็นรูปถ่ายชื่อนามสกุลเป็นเรื่องที่สำคัญมากจุดที่2ครับเป็นจุดที่สำคัญเช่นกันเพราะว่าหลังจากเขารู้ชื่อเราแล้ว เขาถูกตาต้องใจละเขาอยากติดต่อเรามาปรากฏว่ายังไงครับที่อยู่ไม่ชัด ไม่มี Line ID ปัจจุบันต้องมี Line ก็ใส่ Line ที่อยู่ไม่ชัดเบอร์โทรศัพท์ไม่ชัดนะเลขศูนย์บ้างเลขศูนย์บ้างตัว O บ้างขัดแย้งกันไปขัดแย้งกันมาเขียนให้ชัด โอเคไหมครับเลข1เลข2เขียนให้ชัดเพราะฉะนั้นนะครับเบอร์โทรศัพท์สำคัญทำอย่างไรให้เขาติดต่อเราให้ได้ถ้าเป็นผู้ชาย ระบุไปนิดนึงครับว่าเรามีสภาวะทางทหารเป็นอย่างไรบ้างหลายคนเองนะครับเกณฑ์ทหารหลายคนเรียนรด.หลายคนนะครับผ่านมาแล้วก็ไม่เป็นไรระบุให้ชัดว่าเราผ่านทหารมาแล้วหรือยังเพราะตรงนี้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาเลือกคุณเข้าทำงานเช่นเดียวกันนะครับอย่าลืม ที่อยู่และสำคัญที่สุดตรงนี้ต้องเน้นนะฮะใครที่อยากได้งานต้องเน้นฮะเวลาให้เบอร์มือถือไปเขาติดต่อกลับมาคอยรับนิดนึงบางคนติดต่อไปเงียบเลยฮะไม่รู้ว่าไปไหนเวลาเราได้เบอร์โทรศัพท์มาเราติดต่อกลับไปปรากฏว่าติดต่อไม่ได้เขาไม่ตอบรับกลับมาบ้างเขาไม่รับสายบ้างแล้วไม่โทรกลับมาบ้างทำให้คุณพลาดโอกาสในการได้งานอย่าลืมนะตำแหน่งที่2เป็นตำแหน่งชื่อ เป็นตำแหน่งที่อยู่เป็นตำแหน่ง Line ID ระบุให้ชัด ตำแหน่งที่3ครับเป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่าเชื้อเชิญหรือเชิญแขก เป็นตำแหน่งที่บอกความสำเร็จของคุณว่าคุณมีความสำเร็จอะไรบ้างคุณมีความประทับใจหรือคุณมีเป้าหมายในชีวิตอะไรต้องระบุนิดนึงนะอย่างเช่น ในนี้พูดว่าเคยเป็น top sales เป็นช่างซ่อมบำรุงทำให้เชื่อมั่นว่าจะสนับสนุนงานบริษัทได้ดีเห็นไหม เป็นจุดขายนิดนึงว่าเรามีจุดดีอะไรเราเคยทำอะไรประสบความสำเร็จแล้วเราอยากจะให้อะไรกับองค์กรระบุนิดนึง นะจุดนี้จะเป็นจุดที่ทำให้ HR เข้าใจเรามากขึ้นและเห็นผลงานเราและเขาจะเชื่อมั่นว่าคุณจะสามารถที่จะช่วยองค์กรเขาได้อย่างไรบ้างอย่าลืมนะครับบางคนเขียนแค่ชื่อเขียนแค่ที่อยู่แต่ไม่เขียนเป้าหมายของชีวิตไม่เขียนความสำเร็จมาก่อนทำให้ใบสมัครของคุณหรือเรซูเม่ของคุณไม่น่าสนใจ อย่าลืมนะครับจุดที่3ให้ระบุความสำเร็จหรือสิ่งที่เป็นเป้าหมายในชีวิตเรา จุดที่4ครับนะประสบการณ์การทำงานนะประสบการณ์การทำงานที่เราเคยทำงานมาน้องๆหลายคนที่ยังไม่เคยทำงานไม่เป็นไรให้สรุปกิจกรรมว่าเราเคยทำกิจกรรมอะไรในมหาวิทยาลัยบ้างเรามีกิจกรรมอะไรบ้างหรือเราแค่เรียนแล้วกลับบ้านกลับบ้านแล้วเรียนเรียนแล้วกลับบ้านนะถ้าเรามีกิจกรรมก็ใส่แต่ถ้าสำหรับคนที่ทำงานอยู่แล้ว นะครับหรือเคยทำงานมานะครับให้ใส่งานปัจจุบันไล่ลงไปถึงงานอดีต โอเคไหมฮะฟังให้ชัดนะใส่งานปัจจุบันไล่ไปจนถึงงานในอดีตนั่นหมายถึงว่างานล่าสุด ที่เราเพิ่งลาออกมาไม่กี่วันนี้เองระบุไปแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงงานในอดีตจำไว้นะฮะว่าเราเคยทำงานอะไรมาบ้างเพราะฉะนั้นเวลาเขียนให้เขียนหนึ่งประสบการณ์แล้วอย่าลืม เขียนความรับผิดชอบด้วย เคยทำงานบริษัทนี้นะครับในตำแหน่งนี้ ทำงานอะไรนี่คือความรับผิดชอบเคยอยู่ แผนกฝ่ายขายทำงานเป็นวิศวกรฝ่ายขายมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบลูกค้าขายนี่ระบุไปให้ชัดว่าสิ่งที่เราทำอะไรบ้างในบริษัทนี้แต่ละบริษัทเรามีความรับผิดชอบที่แตกต่างกันไม่เป็นไรครับใส่เข้าไป เขียนเข้าไปเขาจะได้รู้ว่าเราทำอะไรบ้าง หลายคนนะครับเตรียมเรซูเม่มาก็ไม่ได้เขียนนะ อย่างมากก็เขียนว่าเคยทำงานบริษัทนี้ตำแหน่งธุรการตำแหน่งเซลล์ตำแหน่ง ฝ่ายขายแต่ไม่บอกครับว่าขายอะไรแล้วทำอะไรบ้างเพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดอย่าลืมนะครับตรงประสบการณ์การทำงานต้องเขียนล่าสุด ไล่ลงไปแล้วต้องเขียนความรับผิดชอบที่เรารับผิดชอบที่บริษัทนั้นๆข้อที่5ครับ เป็นเรื่องของประวัติการศึกษา ประวัติการศึกษาเวลาเราเขียนนะครับก็เขียนการศึกษาในอดีตว่าเราจบที่ไหนมาบ้างนะครับให้เขียนการศึกษาตั้งแต่อดีตไล่มาจนกระทั่งปัจจุบันว่าเราจบการศึกษาคณะอะไรนะครับเกรดเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ นะครับ ระดับการศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นเองให้ดูว่าเกรดเป็นอย่างไรบ้างนะฮะอย่างเช่น ผมเขียนนะฮะ จบสายวิทยาศาสตร์เกรด 3.8 โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรนะครับปริญญาตรีวิศวกรรมเกรด 2.6 นะครับมหาวิทยาลัยชื่อมหาวิทยาลัยอะไรระบุให้ชัด อย่าลืมนะครับทำไมถึงต้องระบุเกรดหลายคนบอกว่าอาจารย์หนูเรียนไม่เก่งไม่เป็นไร นะครับบางคนบอกหนูอายไม่กล้าโชว์เกรดแต่สุดท้ายเกรดจะโชว์ความรับผิดชอบนะครับแถวถ้าตำแหน่งบางตำแหน่งเขาต้องการคนที่ทำกิจกรรมเขาจะไม่เลือกเกรดเขาอยากจะได้คนที่เป็นไงทำกิจกรรมเข้ากับคนได้เก่งนะฮะเข้ากับคนได้เยอะเพราะฉะนั้นเองการระบุเกรดก็จะทำให้เราเห็นได้ชัดเพราะจะมีคำว่ากิจกรรมเข้ามาหรือการอบรมเพิ่มเติมในข้อที่6ในข้อที่6จะเป็นตัวสนับสนุนข้อที่5เพราะอะไรครับเพราะข้อที่6นะฮะจะเป็นตัวบอกว่าทำไมข้อที่5เราถึงได้เกรดแบบนี้ถ้าข้อที่5เราได้เกรดไม่ดีแต่ข้อที่6เราบอกว่าเราเคยทำกิจกรรมมาก่อน ตรงนี้จะเป็นจุดที่เขาจะพิจารณาว่าอ๋อที่คุณได้เกรดไม่ดีเพราะคุณทำกิจกรรมอย่างเช่นเป็นพ่อบ้านในงานรับน้อง แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าคุณเองมีโซเชียลคุณเองเข้ากับคนได้เยอะ เขาก็จะยอมรับได้นะครับอย่าลืมนะครับข้อที่6เราจะเป็นคนที่พูดถึงกิจกรรมหรือการอบรมเพิ่มเติมเรามีการอบรมเพิ่มเติมอะไรบ้างระบุไปให้หมด นะฮะทุกอย่างใส่เข้าไประบุเข้าไปเรามีกิจกรรมอะไรบ้างใส่เข้าไป นะครับให้ละเอียดที่สุด ข้อที่7เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของทักษะและความสามารถพิเศษเราทำอะไรได้เราใส่เข้าไปเราซ่อมโปรแกรมได้นะครับเรา ลงโปรแกรมได้เรา พูดภาษาอังกฤษได้ใส่เข้าไป ขับรถได้ใส่เข้าไปนะครับต้องมีทักษะพิเศษ ใส่สามารถเล่นโซเชียลได้ สามารถเล่น Facebook ได้ใส่เข้าไปครับ ลักษณะแบบนี้หรือบางคนใช้โปรแกรมกราฟิกได้ ใช้ Photoshop ได้ใช้ Illustrator ได้ ก็ระบุเข้าไปนะครับ หรือบางคนมีทักษะทางด้านภาษาก็ระบุเข้าไป อันนี้เป็นแต้มต่อ ถ้าในการสมัครงานเขาจะดูว่าถ้าเราทำได้นะครับ เขาจะพิจารณาพิเศษ แต่อย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ เวลาลงไปต้องทำได้ด้วย หลายคนบอกว่าทำ Photoshop ได้ หลายคนบอกว่าทำโปรแกรมนี้ได้ทำ Microsoft Word ได้ทำอะไรครับทำPowerPoint ได้ เวลามาสัมภาษณ์นะฮะเขาให้ทดสอบเลย เอ้าไหนคุณบอกคุณทำ PowerPoint ได้ ลองทำดู เปล่า เปล่าเป็นไงฮะทำไม่ได้เก้ๆกังๆ เขาก็จะรู้ว่าคุณเองเนี่ยไม่ได้เตรียมความพร้อมมา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีความสามารถพิเศษจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำเป็นด้วย แล้วถ้าคุณทำเป็น เขาจะประทับใจ และจะมีความรู้สึกว่าคุณซื่อสัตย์และคุณไม่โกหก นะครับ ข้อสุดท้ายเป็นข้อที่สำคัญเช่นเดียวกัน แต่หลายคนปัจจุบันไม่ค่อยระบุมา แต่ข้อสุดท้ายเขาจะบอกไลฟ์สไตล์ของตัวเรา เขาจะมาพิจารณาว่าไลฟ์สไตล์ของคุณใช้เวลาเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือเรื่องของความสนใจและงานอดิเรก ควรมีอย่างยิ่งนะครับ เพราะจะอธิบายถึงนิสัยของเราว่านิสัยเราเป็นอย่างไร บางครั้งเราบอกว่าเราชอบอ่านหนังสือ เราชอบดูหนังฟังเพลง เขาก็จะดูว่าเราเป็นคนอย่างไร หรือบางคนบอกว่าชอบติดตามข่าวสารชอบติดตามเทคโนโลยีนะก็จะเป็นตัวบ่งบอกว่านิสัยเรามีลักษณะอย่างไร เพราะฉะนั้นข้อที่ 8 เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ใครที่สนใจ งานอดิเรกอะไรบ้างใส่เข้าไป เห็นนะครับ 8 ข้อหลักๆนำไปปฏิบัตินะครับ เห็น template นี้ไหมฮะ สรุปมาอย่างง่าย แล้วก็สามารถที่จะไป follow ได้เลย ใครสามารถที่จะดูแล้ว follow ตามละ step step ผมมีตัวอย่างเขียนไว้เสร็จเรียบร้อย อยากได้ไหมนะครับ ถ้าอยากได้นะครับ ถ้าอยากได้อย่าลืมนะครับ add Line เข้ามานะเรามาเป็นเพื่อนกันเรามารู้จักกัน อย่าลืม add Line มี @StepPlusTraining @stepplustraining แล้วผมจะส่งให้ดาวน์โหลดฟรีๆนำไปเป็นต้นแบบที่ใช้ในการเขียนเรซูเม่เพื่อให้ประทับใจหางานได้ หลังจากที่เขียนเรซูเม่เสร็จนะครับเขาเรียกตัวเราไปสัมภาษณ์ไปดูคลิปเรื่องการตอบเวลาสอบสัมภาษณ์ว่าจะตอบได้อย่างไร อย่าลืมนะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ ใครอยากได้ template นี้ไป add Line นะครับ @stepplustraining แล้วคุณจะไปดาวน์โหลด template นี้ได้อย่างฟรีๆ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์ กดกระจายไปให้เพื่อนๆ กดสั่นกระดิ่งด้วย ลาไปก่อนครับ ดร.สุรชัย โฆษิตบวรชัยครับ